สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ สอนมือใหม่ ไลฟ์จับเงินล้าน เช้าๆอย่างนี้ ทักทายพูดคุยกันส่งต่อข้อมูลดีๆกำลังใจดีๆให้กับทีมงานเราทุกๆคน เช่นเคยครับผมโค้ชเดี่ยวจากเพจโค้ชเดี่ยวสร้างบ้านให้ขายดี1ปี100 ล้านนะครับ วันเสาร์นี้มีภารกิจไปเที่ยวไหนกันบ้างหรือเปล่าครับ แบ่งปันกันมาหน่อย ใครกำลังเดินทางอยู่นะครับขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพใครที่มีเป้าหมายว่าจะดูที่ดินเจรจาต่อรองกับเจ้าของที่ดินขอให้ งานราบรื่นได้ทำตามที่เราตั้งใจไว้ ทำเต็มที่ ผลลัพธ์ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง วันหยุดใครที่ทำงานประจำอยู่ทำอาชีพทำธุรกิจเดิมอยู่ สมควรที่จะเป็นช่วงเวลาที่เราจะเรียนรู้สร้างความเปลี่ยนแปลงอะไรบางสิ่งบางอย่างใหม่ๆนะ ไม่เอานะที่บอกว่าวันหยุดเดี๋ยววันหยุดนี้ฉันตื่นนอนสัก 10 โมงเที่ยง ผ่านไป1ปีผลลัพธ์ยังเหมือนเดิมแล้วก็บอกว่าทำไมฉันยังไม่ดีขึ้นไม่เปลี่ยนแปลงทำไมคนอื่นก็ไปถึงไหนกันหมดแล้ว ต้องย้อนกลับมาดูที่ตัวเราเองว่าแต่ละวันเราทำอะไรบ้าง ที่มันจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงได้จริงหรือเปล่า เช้านี้คุยกันในประเด็นที่ว่าสอนมือใหม่ไลฟ์จับเงินล้าน ทีมงานที่น่ารักของเรานะครับลูกศิษย์ โดยเฉพาะสายอสังหาริมทรัพย์สายสร้างบ้านขายนะที่จริงอ่ะ FC ลูกศิษย์ที่มาสายธุรกิจอื่นๆก็มี แต่ว่าที่มา พัฒนาอสังหาริมทรัพย์มาสร้างบ้านขาย แล้ว มีหน้าออกกล้อง มีหน้าออกกล้องมีคอนเทนต์เพิ่มขึ้นมีวิดีโอมีการเคลื่อนไหวอะไรบางสิ่งบางอย่าง โดยเฉพาะเกี่ยวกับคำว่าสื่อออนไลน์ ส่วนใหญ่มาจากสายงานโค้ชเดี่ยวนะแน่นะครับส่วนใหญ่เป็นลูกศิษย์เราเป็นทีมงานเราโอ้โหเห็นหลายๆท่านสุดยอดมากๆไปเป็นครูเป็นโค้ชก็มีนะครับ เห็นไหมครับเพราะ แต่ละคนเขาก็จะมีฐานแฟนมี FC มีคนชอบคนติดตามที่แตกต่างกันไป แต่ละรูปแบบแตกต่างกันไปบางคนอยากที่จะเรียนกับคนนี้รู้สึกว่าเข้าถึงง่ายโอเคอยากที่จะเรียนกับคนนี้มันใกล้ดีสะดวกดีเดินทางแล้วแต่ ท่านเจ้าของโครงการ ที่ไลฟ์ที่ทำคอนเทนต์ที่ทำวิดีโอ ส่วนใหญ่มาจากสายงานโค้ชเดี่ยวเพราะเป็นเรื่องที่ผมให้ความสำคัญ เป็นเรื่องที่ผมให้ความสำคัญเกี่ยวกับการสร้างแบรนด์ตัวตนการสร้างแบรนด์หนังหน้าที่บอกมาโดยตลอดเลย เพราะว่ามันคือข้อได้เปรียบสุดๆแล้วของการทำธุรกิจในยุคปัจจุบันนี้ มันเป็นข้อได้เปรียบสุดๆของมือใหม่ทุนน้อย ที่รู้สึกว่าตัวเองไม่มีตัวตนเลยใครจะไปรู้จักเราแล้วสินค้าเราใครจะมากล้าซื้อ แต่พฤติกรรมของลูกค้าในยุคปัจจุบันนี้เขาเชื่อใจและไว้วางใจ คนที่เขา สัมผัสได้คนที่เขาเห็นบ่อยๆเข้าใจตรงกันนะครับสวัสดีครับคุณรณรงค์ ดังนั้นเช้านี้เรามาแบ่งปันกัน สำคัญเรื่องนี้ สอนมือใหม่ไลฟ์จับเงินล้านสร้างบ้านขาย นะครับ สอนมือใหม่ไลฟ์ขายบ้านหลังแรก สอนมือใหม่เสนอหนังหน้าสอนมือใหม่ออกหน้ากล้อง สอนมือใหม่ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เรารู้อยู่แล้วว่ามันจำเป็นและสมควรจะต้องทำแต่มันยังติดติดขัดขัดอยู่นิดๆหน่อยๆผมเชื่อว่าหลายๆคนเป็นอย่างนี้ผมเชื่อว่าทีมงานที่น่ารักของเราทุกๆคน FC ที่น่ารักทุกๆคนลูกศิษย์ ที่น่ารักทุกๆคน รู้อยู่แล้ว ว่าการตลาดที่ดีสุดในยุคปัจจุบันนี้คือการตลาดออนไลน์ และการตลาดที่ไม่มีใครมาก๊อปปี้เราได้คือ การสร้างแบรนด์ตัวตน การสร้างแบรนด์หนังหน้า นะหรือว่าเรียกแบบบ้านๆคือสร้างแบรนด์หนังหน้า <laughs> ให้คนก็จดจำหนังหน้าเราได้ ตัวตนเนี่ยดูเหมือนมาตรฐานหน่อยแต่เราง่ายๆนะฮะ แต่ทำไมเรายังติดยังขัดอยู่ทำไมยังไม่ยอมลงมือทำสักที อีกส่วนหนึ่งคือบางคน นะครับยังไม่รู้สึกว่ามันถึงทางคงตันแล้วเว้ยมันสุดๆแล้วเว้ย บางคนยังไม่ได้ลงทุนบางสิ่งบางอย่างไปเขาก็เลยรู้สึกว่าเขาก็ยังไม่ได้เสียอะไรทำไมจะต้องไปเอาตัวเองไปทำด้วย หลายอย่าง แต่ส่วนใหญ่ที่เป็นกันเลยนะคือที่ยังไม่ได้ทำแต่ส่วนใหญ่ที่เป็นกันเลยคือ เขามัวแต่คิดว่าคนอื่นจะมองเขาว่ายังไง เขากลัวว่าคนอื่นจะพูดถึงเขาในมุมมองลบๆแย่ๆ หาว่าเขามาทำอะไร นี่แหละคือ จุดใหญ่สำคัญเลย เขาแคร์สายตาคนอื่น ทำไมผมไม่แคร์สายตาคนอื่นล่ะก็เพราะว่าผมใช้ชีวิตของผม แล้วผมก็รู้ความลับไงความลับอะไรครับความลับที่เคยบอกไปแล้วแต่บางคนชอบลืมผมรู้ความลับไงว่าแต่ละคนก็มีเรื่องให้คิดของเขา เขาก็มีปัญหามีอุปสรรคมีความกลัวในรูปแบบชีวิตของเขาเช่นกัน แล้วสิ่งที่เขาทำมาเนี่ยมันเป็นเพียงแค่สิ่งที่เขาทำแบบเหมือนจะระบายหรือว่าอะไรนิดเล็กน้อยไม่ได้มีผลอะไรกับชีวิตของเราหรอก เชื่อไหม นะครับ สอนมือใหม่ไลฟ์จับเงินล้านโคตรง่ายง่ายวันนี้นะครับ3ขั้นตอนนะ3ขั้นตอนเจ้าของโครงการ ได้ไลฟ์ขายบ้านสักที รู้อยู่แล้วว่าเป็นสิ่งที่ดีที่ตรงแต่ไม่ยอมทำ สวัสดีครับลูกชายคนเล็กคุณอดุลคุณรณรงค์ขอบคุณมากๆทักทายกันเช้าๆพี่สมเกียรติขอหมายเลขหนึ่งหน่อยครับรัวๆหน่อยรัวๆหน่อยนะครับ ทักทายกัน ข้อหนึ่งนะข้อหนึ่ง ขั้นตอน3ขั้นตอนนี้เราพูดถึงขั้นตอนนะครับ เหมือนเป็นการทบทวนกัน ข้อหนึ่ง เราจะต้อง มีเพจก่อนนะ มีเพจแล้วเราก็ต้องเปิดไปที่วิดีโอถ่ายทอดสด ทีมงานเราทุกๆคนมีเพจแล้วนะ เราเปิดไปที่วิดีโอถ่ายทอดสด เราเข้าไปในโพสต์หรือว่าเข้าไปในวิดีโอถ่ายทอดสดได้เลย นะครับเข้าไปในโพสต์ก่อนก็ได้แล้วมันจะมี อันนึงบอกว่าวิดีโอถ่ายทอดสด แล้วเรากดไปเข้าไปในวิดีโอถ่ายทอดสดที่เป็นรูปกล้อง ที่ถ่ายทอดสด คำถามคือ ยากไหมครับ ปลายนิ้วสัมผัส ไปที่วิดีโอถ่ายทอดสดยากไหมครับ ไม่ยาก ไม่ยากเท่าไหร่ แต่จินตนาการของเราหัวสมองของเรา เราเตลิดเปิดเปิงไปถึงไหนแล้วเราคิดล่วงหน้าไปเยอะมากมายมหาศาลแล้ว ไม่ยากใช่ไหมกดเข้าไป พอกดเข้าไปปุ๊บที่จริงก่อนหน้านี้มันจะต้องมีการเตรียมตัวเตรียมคอนเทนต์ก่อน แต่ว่าไม่ต้องไปเตรียมเยอะไม่ต้องไปซับซ้อนมาก เจออะไรสถานการณ์เฉพาะหน้าสามารถคุยได้เลยเบื้องต้น นะครับ พอเข้าไปแล้วตั้งหัวข้อที่เราเตรียมไว้ ตั้งหัวข้อที่เราเตรียมไว้ พอเราเข้าไปมันจะให้เราพิมพ์หัวข้อที่เราได้เตรียมไว้ พิมพ์ไปเลย พาชมบ้าน Enjoy Home ครับยามเย็น ก็ยังได้ ใครมีปัญหาเกี่ยวกับรอยร้าวแบบนี้บ้างครับ รอยร้าวแบบนี้ทำยังไงถามผู้รู้หน่อย หลังคาแบบนี้เขาเรียกว่าสีอะไรครับ โอ้โหหัวข้อมันมีเยอะแยะมากมายที่จะเชิญชวนให้คนมาพูดคุยมาติดตามมาปฏิสัมพันธ์กันง่ายๆเลย แต่ถ้าเราเตรียมเยอะหาข้อมูลมากมายมหาศาลมันไม่ได้ลงมือทำ ข้อหนึ่งเปิดไปที่วิดีโอถ่ายทอดสด แล้วพิมพ์หัวข้อ ที่เราจะพูดคุยสื่อสาร ให้เทคนิคของการตั้งหัวข้อสักเทคนิคนึงแล้วกัน เทคนิคที่คนส่วนใหญ่ใช้คือ เปิดด้วยปัญหา เปิดด้วยปัญหา นึกถึงเฮ้ย เราจะคุยกับคนส่วนใหญ่คุยกับคนกลุ่มนี้เขามีปัญหาอะไรว่าแล้วเราทำธุรกิจอยู่เรามีปัญหาอะไรวะเราจะแบ่งปันเขาจะได้ รู้ว่าปัญหาที่เขาเจออยู่มันมีทางออกนะเราสามารถช่วยเขาได้แบ่งปันอะไรบางสิ่งอย่าง ที่เขาใช้กันนะแบ่งปันหนึ่งเทคนิคแล้วกัน ข้อ2ขั้นตอนข้อที่2สวัสดีครับคุณรัชตะคุณกฤษดาขอบคุณมากครับ ข้อ2สอนมือใหม่ไลฟ์จับเงินล้านสอนมือใหม่ไลฟ์ขายบ้านหลังแรกนะครับเช้านี้นะโอ้โหสำคัญมากๆแต่ยังไม่ยอมทำสักที ข้อ2แล้วพิมพ์หัวข้อแล้วใช่ไหมแล้วพิมพ์หัวข้อแล้วข้อ2กดไปที่เริ่มวิดีโอถ่ายทอดสดตรงนี้แหละ <laughs> มันยาก ตรงนี้แหละครับมันยาก เพราะอะไรโอ้โหจะเริ่มหรือไม่เริ่มแต่ไม่เป็นไร เรามีเคล็ดลับให้ ไอ้ตัวนี้แหละมันยาก ทำไมไม่ได้เริ่มสักทีเพราะว่าตัวนี้แหละกดเข้าไปในวิดีโอเนี่ยมันยังไม่ถ่ายทอดกดได้อยู่แล้วพิมพ์หัวข้อมันก็ยังไม่ถ่ายทอดมันยังไม่เริ่ม พิมพ์ได้อยู่แล้วแต่ข้อ2คำว่ากดตัวนี้แหละคำว่าเริ่มตัวนี้แหละ ที่มัน ทรมานหัวใจ ที่มันบังคับให้ฉันต้องผัดผ่อนที่มันบังคับให้ฉันบอกว่ายังอย่าเพิ่งทำเลยมึงจะทำได้ดีหรือเปล่า เดี๋ยวเขาจะว่าอย่างงู้นอย่างนี้นะ ตัวนี้แหละ <coughs> เพราะอะไรรู้ไหมครับ คุณจินตนาการล่วงหน้าถึงสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในทางที่ไม่ดีมากจนเกินไป มันเป็นเรื่องปกติครับบางครั้งเราก็ห้ามไม่ได้หรอกคนเรามันจะคิดนะ แต่คุณจะต้องคิดถึงสิ่งที่ดีมากกว่าสิ่งที่ไม่ดี เทรนตัวเองใหม่คิดถึงสิ่งที่ดี เราจะได้คุยกับเพื่อนคุยกับทีมงานคุยกับ FC ได้ช่วยลูกศิษย์แก้ปัญหาอะไรบางสิ่งบางอย่าง ได้สนุกสนานกันไว้ ได้บันทึกอะไรบางสิ่งบางอย่างให้กับรุ่นลูกรุ่นหลานเราดูต่อไป ได้ปล่อยของเจ๋งๆที่เรามีอยู่เราก็ไม่ธรรมดาคนหนึ่งเหมือนกันนี่หว่า คิดถึงสิ่งที่ดีที่มันจะเกิดขึ้น เราจะได้ขายสินค้าและบริการที่เรามีอยู่โอ้โหมันขายไม่ออกเลยตั้งแต่โควิดที่ผ่านมาเนี่ยเราทนไม่ได้แล้ว ต้องลงมือทำ ข้อ2กดไปที่เริ่มวิดีโอถ่ายทอดสดแต่ไม่ยอมกดสักที บางคนนั่งจ้องจออยู่นั่นแหละ นั่งจ้องจออยู่นั่นแหละเรามีเคล็ดลับง่ายๆ จังหวะที่มือเรานิ้วปลายนิ้วเรายื่นไปที่หน้าจอ จังหวะที่ปลายนิ้วเรายื่นไปที่หน้าจอให้พูดกับตัวเองว่าง่ายๆปุ๊บ ไม่ต้องนับ1ถึง3 1ถึง3ยังถือว่านานไป บางคน1 2 3นี่นานไป1 2โอ้ถอยแล้ว ไม่ต้องนับ1 3ง่ายๆตุ้มลุยเลย ให้พูดกับตัวเองว่าง่ายๆพิมพ์คำว่าง่ายๆหน่อยครับผมพิมพ์คำว่าง่ายๆหน่อยพิมพ์คำว่าง่ายๆหน่อย พิมพ์คำว่าง่ายๆหน่อยตอนนี้ท่านเจ้าของโครงการทั่วประเทศ ที่ทำวิดีโอที่ไลฟ์ที่ทำคอนเทนต์บอกเลย มาจากสิ่งที่เขาติดตามเราแล้วเขา get แล้วเขาเริ่มลงมือทำ และทุกคนที่มาสัมมนาสดไม่ว่าจะเป็น ออนไลน์ด้วยนะครับสัมมนาสดผมจะให้ความสำคัญเรื่องนี้ เพราะมันคือสิ่งที่คนไม่สามารถก๊อปปี้เราได้ คือตัวตนของเราครับ และลูกค้าเขาจะซื้อสินค้าและบริการในยุคปัจจุบันนี้ จากตัวตนของเราจากสิ่งที่เขาเชื่อใจและไว้วางใจแล้วอะไรล่ะครับที่ทำให้เขาเชื่อใจและไว้วางใจได้ง่ายสุดก็คือหนังหน้าเราไง ทำไมเขาถึงโดนหลอกมหาศาล ตอนนี้เพราะอะไร ก็เพราะว่าพวกนั้นเขาโชว์หนังหน้าเขาโชว์ตัวตนเขาโชว์ไลฟ์สไตล์ แล้วก็มีกลยุทธ์โอ้โหแบบแนบเนียนเลยแต่เขาใช้ในทางที่ไม่ดี แต่ทีมงานเราจะใช้ในทางที่ดีครับ บางคนอาจจะงงนะว่าอุ้ย บางคนอาจจะงงและอาจถึงขั้นว่าคนอื่นเขานะโอ้โหโง่ขนาดนั้นเลยเหรอ เชื่อคนง่ายจังอยู่ๆโอนเงินไปให้เขาเป็นล้านๆบางคนอาจจะคิดอย่างนั้นนะถ้าไม่เคยเจอกับตัวเองวงเล็บ เพราะ คนที่ตั้งใจมาหลอกเขานะ เขามีการวางแผนวางสเต็ปวางกลยุทธ์มีตุ๊กตามีการโอ้โหอะไรบางสิ่งบางอย่าง แล้วหัวใจสำคัญคือเขาโชว์ตัวตนโชว์หนังหน้าจนคนกลุ่มหนึ่ง FC ของเขาเชื่อใจและไว้วางใจอะไรบางสิ่งบางอย่าง ยอมที่จะทุ่มเทให้ ทำไมเขาถึงบางคนถึงยอมกินอะไรขี้ใครล่ะ ฮะ <laughs> ถึงยอมกินอะไรบางสิ่งอย่างที่คนมองว่าเฮ้ย ไม่มีสติเหรอตรงนั้นทำไมไม่ใช้หัวสมองคิดอะไร ก็เพราะว่าคนสามารถเชื่อได้ถึงขนาดนั้นนะ บางครั้งนะเห็นไหมครับดึงตัวเองออกมาครับดึงตัวเองออกมาของเรา ทำในสิ่งที่ดีในสิ่งที่ถูกต้อง แต่วิธีการคิดจิตใจของคน ก็ประมาณนั้นแหละไม่ได้แตกต่างกันเลย แต่เราใช้ในทางที่ดีที่ถูกต้อง ที่ช่วยเหลือแบ่งปันที่สร้างโลกนี้ให้มันดีขึ้นดีขึ้น ขอบคุณง่ายๆครับผมเย้ขอบคุณง่ายๆไม่ต้องนับ1ถึง3นะ1ถึง3นี่ไม่ทัน1 2โอ้เอาไว้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวสักพัก คนข้างบ้านเรียกอีกแล้ว นะครับเดี๋ยวสักพักผัวเรียกอีกแล้วเมียเรียกอีกแล้วลูกเรียกอีกแล้วจะเป็นภาพอย่างนี้ หลังจากที่เราพิมพ์คอนเทนต์พิมพ์หัวข้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับในก่อนที่จะไลฟ์สด เรา ต้องเริ่มวิดีโอก่อนที่จะเริ่มนี่แหละคือแบบใจจดใจจ่อมันความ ลำบากใจเลย เทคนิคของเราคือง่ายๆตุ่ม ง่ายๆตุ่มแรกๆเราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราไงต่อเราจะทำตัวยังไงเราจะทำหน้ายังไงเราจะพูดอะไร ปกติครับปกติเราจะยังเขินอยู่ สายตาแววตาของเรามันอาจจะยังมีความวิตกกังวลมีความกลัวเป็นเรื่องปกติ ทำบ่อยๆสิครับทำบ่อยๆ จนเกิดความด้านความหนาและความชำนาญเกิดขึ้นสิครับ มันจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของเราแล้วรู้สึกปกติวันไหนที่ไม่ได้ทำเฮ้ยมันขาดอะไรไป เราจะต้องคุยกับทีมงานที่น่ารักของเราเว้ยวันนี้ เอาให้ถึงขั้นนั้น และธุรกิจอื่นๆ ก็จะดีขึ้นไปด้วยตามไปด้วย โอเคนะครับ ง่ายๆทำให้เราได้เริ่ม แต่ว่าโอ้ยมันยากจังมันยากจังมันยากจังไม่ได้เริ่มสักที ง่ายๆแล้วกดเริ่มเลย มันจะนับถอยหลังนะ <laughs> 3 2 1แล้วก็เริ่ม <laughs> นะฮะ โอเคนะขอบคุณใครยังไม่ได้พิมพ์ง่ายๆ ขอความร่วมมือพิมพ์มาหน่อยครับมันคือการ ตัดสินใจมันคือการกระตุ้นให้ตัวเองลงมือทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะ บางครั้งโอเคเราฟังอาจจะเก็ตอาจจะรู้แหละ แต่เราจะต้อง active ต้องลงมือทำเหมือนเราดู คลิปออกกำลังกายเนาะโอ้โหออกกำลังกายท่านู้นท่านี้ช่วยตรงนู้นตรงนี้เสริมสร้างตรงนี้ ดูจบเกิดอะไรขึ้นครับก็ไม่ได้เกิดอะไรเพราะเราไม่ได้ลงมือทำไปด้วย วิธีการที่ดีนะ คุณจะต้องดูไปด้วยแล้วก็ออกกำลังกายไปด้วย โอเคไหมเหมือนอย่างกับการเรียนรู้ครับ คุณจะต้องเรียนรู้ไปด้วยและลงมือทำไปด้วย คำถามมันถึงจะใช่มันถึงจะโดนมันถึงจะคม ถ้าเรียนรู้อย่างเดียวปุ๊บพอถึงเวลามาถาม เขาจะรู้เลยว่าคุณถามคำถามนี้เพราะคุณยังไม่ได้ลงมือทำไง ถ้าคุณลงมือทำคุณจะต้องถามคำถามอีกคำถามหนึ่ง Get idea จัดไปง่ายๆขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณมากๆสวัสดีครับคุณพรานชัยนะครับทักทายยามเช้าสวัสดีครับคุณลุงโรจน์คุณสนธยาเย่นะครับ ท่านใดที่สนใจ คอร์สออนไลน์โปรวันเกิดเจรถ สอบถามกันมาได้โดยด่วนนะวันนี้ถึงวันที่4เท่านั้น จาก 9,900 เหลือ 2,900 บาทเท่านั้นคอร์สออนไลน์ของเจรถสอนมือใหม่ขายบ้านหลังแรก เป็นคอร์สขายเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ สำหรับมือใหม่ที่ดีที่สุดในยุคนี้แล้ว สอนตั้งแต่พื้นฐาน จนถึงบริการหลังการขายเลยบอกทุกข้อมูลทุกความลับ มี keyword มีคำพูดมีประโยคที่เขาพิมพ์ให้แบบคุณไปตอบลูกค้าอย่างนี้นะไปคุยกับลูกค้าอย่างนี้นะ เทคนิคการทำสัญญาจะซื้อจะขายต้องทำยังไง ในวันโอน มีอะไรบ้างโอ้โหบอกหมดทุกอย่างเลย นะครับ 0980100393 สอบถามเจรถมาโดยตรงได้เลยนะครับ เนื่องจากวันที่ 4 กันยานี้เป็นวันเกิดของเจรถเป็นวันคล้ายวันเกิดของเจรถเขาก็เลยจัดโปรโมชั่นพิเศษ เรียนออนไลน์ ว่างตอนไหนก็เรียนได้ทบทวนซ้ำได้ตลอด 0980100393 สอนมือใหม่ขายนะครับขายบ้านหลังแรก จาก 9,900 เหลือเพียงแค่ 2,900 บาทเท่านั้น เกินคุ้มอะบอกเลยเกินคุ้มสุดๆต่อไปของเราข้อ 3ข้อ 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 3นะครับข้อ 3 พอเรากดไปแล้วใช่ไหมกดเริ่มไปแล้วใช่ไหมเราบอกง่ายๆแล้วเรากดเริ่มไปแล้วมันจะนับถอยหลังนะ3 2 1ข้อ3สิ่งที่เราจะทำต่อไปคือ อ้าปากครับ ทักทาย สวัสดีครับ เฮลโลเป็นไงบ้างครับ เข้ามากันหรือยัง วันนี้โชคดีมากๆเลยครับพอดีมีโอกาสได้แวะเวียนมาทักทายพูดคุยกันตอนนี้ผมอยู่หน้างาน Enjoy Home เฟส 8 อำเภอขามทะเลสอ อยากเชิญชวนเพื่อนๆทุกๆคนมาดูหน้างานโอ้โห บ้านสวยมากๆงานคืบหน้าไปถึงไหนแล้ววันนี้เราพาชมกัน เดี๋ยวเราเพื่อนๆทุกคู่นะครับ พูดทักทายใคร เกินๆไปง่ายๆสบายๆคือ อ้าปากอะเราพูดเป็นอยู่แล้วทุกคนอะเวลาทุกคนจะไลฟ์มันต้องพูดเป็นอยู่แล้ว <laughs> หมายถึงปกติคือเราพูดได้อยู่แล้วเราพูดเป็นอยู่แล้ว นะฮะ โอเคนะข้อ3คือ อ้าปาก อ้าปากพูดนี่แหละ โดยทักทายก่อน และไม่ต้องไปคิดเยอะนะ ว่าข้อมูลความรู้ของเรามันจะ ถึงคนอื่นหรือเปล่าจะช่วยเหลือเขาได้ไหมโอ้ไม่ต้องไปคิดมากมายขนาดนั้น บางคนเขาอาจจะชอบสไตล์การพูดของเราก็ได้ บางคนอาจจะชอบ ครอบครัวเราที่เราพาครอบครัวเราไปหน้างานด้วยก็ได้ บางคนอยากที่จะรู้ว่าบัวที่คุณใช้เนี่ยมันขนาดเท่าไหร่บัวผนังตกแต่งด้านนอกเนี่ย บางคนอยากที่รู้เพียงแค่สีหลังคาเขาเรียกว่าสีอะไร เห็นไหมครับ เพราะอะไรครับเพราะคนมีโคตรเยอะ กี่ล้านคนละทั่วประเทศ เราขอทีมงานที่น่ารักของเราสัก 10% ก็พอแล้ว <laughs> โอเคนะ สอนเช้านี้นะครับคุยกันในประเด็นที่ว่าสอนมือใหม่ไลฟ์ขายบ้านหลังแรกสอนมือใหม่ไลฟ์จับเงินล้าน บ้านหลังแรกส่วนต่าง 30% สูง 6 หลักบางคนได้7หลักนะครับ บางคน7หลักนะบ้าน2ชั้นนี่กำไรมากกว่าชั้นเดียว อีกเท่าตัวนะมึง ทีมงานที่น่ารักของเรามาสัมมนาสดล่าสุด7หลักกลางๆ เขาสร้างบ้าน2ชั้นแล้วมีลูกค้าจับจองแล้ว นะครับ ของเรา6หลักเนี่ยก็ถือว่าโอ้โห เมื่อเทียบกับธุรกิจอื่นๆไม่ธรรมดาเมื่อเทียบกับเวลาเทียบกับแรงของเราศักยภาพของเราที่เราไปวุ่นวายกับมันเนี่ย ถือว่ามหาศาล ของลูกศิษย์เราที่มาสัมมนาสด น่าจะรุ่นล่าสุดนะถ้าจำไม่ผิด7หลักกลางๆบ้านหลังเดียวเขาสร้าง2ชั้นแล้วมีลูกค้าสนใจเยอะ แล้วจะไม่โฟกัสจะอยู่ได้ยังไง แล้วจะไม่เสนอหน้าขายจะอยู่ได้ไงแล้วจะไม่ไลฟ์ขายจะอยู่ได้ไงจะไม่ทำวิดีโอจะไม่ทำคอนเทนต์จะอยู่ได้ไงเพราะผลลัพธ์มันไม่ธรรมดา เปลี่ยนแปลงเลยจบเฟสนี้เปลี่ยนแปลงไปตลอดเลยที่จริงหลังแรกเขาก็เปลี่ยนแปลงแล้ว ทีมงานในห้องแบบโอ้โห เพราะบางคนถ้าไม่เคยมาสายนี้ไม่เคยรู้ข้อมูลความลับพวกนี้ เขาคิดว่าได้น้อยๆนะ เขาคิดว่าเฮ้ย ทำไมจะต้องไปเสี่ยงด้วยทำไมจะต้องวุ่นวายหลายอย่างด้วยไม่ถนัดงานตรงนี้หรอก แต่บางครั้งพอรู้ผลลัพธ์ มันอยู่ไม่ได้เว้ย เราต้องเรียนรู้เราต้องลงมือทำ เราต้องบริหารจัดการอะไรบางสิ่งบางอย่างถือว่าเสี่ยงโคตรน้อยเมื่อเข้าใจกระบวนการขั้นตอน แล้วช่วงระยะเวลาไม่นานอะไรเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราและครอบครัวไปตลอดกาล อะไรที่ผมบอกว่ามันสำคัญและจำเป็นต้องทำ เพื่อผลลัพธ์ที่ดี ไม่ได้จำเป็นแบบอึดอัดใจนะคือ มันต้องทำแต่ว่าเรากลัวที่จะไม่ทำเฉยๆ เรารู้ว่ามัน สำคัญที่ต้องทำแต่เรากลัวที่จะทำเฉยๆพอเราบอกเขาแล้วแนะนำเขาแล้วเขาก็ ตัดสินใจเลือกที่จะลงมือทำเพราะว่าถ้าอยู่อย่างนี้ชีวิตเหมือนเดิม ไม่อย่างการทำคอนเทนต์เหมือนกันการไลฟ์เหมือนกัน ดังนั้นทีมงานเราทุกๆคนสมควรที่จะต้องทำมันคือโอกาสแล้ว มันคือโอกาส ที่ไม่ใช่จะมาเจอกันได้ง่ายๆแต่เราทำในทางที่ดี กลุ่มลูกค้ากลุ่มเป้าหมายเชื่อใจและไว้วางใจเราจะนำไปสู่การที่เขากล้าส่งเอกสารมาให้เราตรวจสอบศักยภาพไง จะนำไปสู่การที่เขากล้าที่จะโอนเงินจองไงครับ นึกถึงตัวเราเอง ถ้าวันนี้เราไม่เคยเห็นหน้าเจ้าของโครงการนี้เลยเห็นแต่รูปอิฐหินปูนทรายรูปโปรไฟล์ก็มีแต่รูปหลังคาอะไรก็ไม่รู้ แล้วอยู่ๆคุยกันจะให้เราโอนเงินไป 5,000 10,000 20,000 บางคนจอง 20,000 นะจะให้เราส่งเอกสารส่วนตัวที่สำคัญไป ใครจะไปกล้าส่งจริงไหมล่ะ คิดถึงคนส่วนใหญ่นะ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยบางคนก็ส่งนะโค้ชโอเคเขาอาจจะมีคนส่งบ้างแต่เราต้องคิดถึงคนส่วนใหญ่ และมันจะไม่ดีกว่าไม่ง่ายกว่าแล้วครับ ถ้าเราทำให้คนส่วนใหญ่เชื่อใจและไว้วางใจเห็นความจริงใจของเรา แบรนด์หนังหน้าเป็นแบรนด์ที่เราคือ number one ในโลกเราคือหนึ่งเดียวในโลกไม่มีใครมาก๊อปปี้เราได้ บ้านหน้าตาอย่างเงี้ยยังมีคนก๊อปปี้ได้นะยังมีคนไปทำใกล้เคียงได้นะ แต่แบรนด์หนังหน้าไม่มีใครมาก๊อปปี้หนังหน้าอย่างเราได้แน่นอนเพราะเราคือเวอร์ชั่นเดียวและหนึ่งเดียวในโลก โอ้โหพอพูดนี้รู้สึกดีเลย พอพูดอย่างนี้รู้สึกดีมากๆเลย นะครับ ฝาก โปรออนไลน์ของเจรถด้วยนะฝากโปรออนไลน์ของเจรถด้วยนะครับ 2,900 บาท ถ้าท่านใดสนใจสัมมนาสดรุ่นต่อไปของผมนะวันที่8ที่9ตุลา65พาตัวเองมาเจอกัน พาชมหน้างานจริง สอนมือใหม่สร้างบ้านให้ขายดีสัมมนาสด รอบหนึ่งแล้วเพียงแค่20ท่านเท่านั้น รอบต่อไปวันที่8 9ตุลา65เปิดให้จองสิทธิ์แล้ว 0933296737 หรือว่า ID Line EJHome 909 พาตัวเองมาเจอกันแล้วคุณจะได้เห็นอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ไม่เคยเห็นจากที่ไหน บอกทุกข้อมูลทุกความลับ เมื่อคุณรู้ ข้อมูลได้เรียนรู้ได้เห็นกระบวนการขั้นตอนทุกสิ่งอย่างที่เราได้เรียนกัน2วันนี้ คุณจะอยู่เฉยไม่ได้อีกต่อไป และใครที่มีคนข้างๆที่ยังแบบลังเลสับสนอยู่เราอยากทำแต่เขายังไม่อยากทำแต่ก็โอเคถ้าเธออยากทำก็ทำแต่มันเหมือนรู้สึกยังไม่เต็มร้อยอะไรเงี้ย หรือบางคนถึงขั้นไม่สนับสนุนเลยคนข้างๆไม่สนับสนุนเลย ถ้าจะให้ดีนะพามาเจอกัน ผมมีราคาแพ็คคู่ให้ พามาเจอกัน แล้วคุณจะรู้สึกว่าทำงานสนุกขึ้นคนข้างๆสนับสนุนเรามากขึ้นมีเป้าหมายเดียวกัน เริ่มต้นอย่างมีความสุข เราจะเต็มที่ แล้วคนที่คุณพามาก่อนนั้นที่เขารู้สึกว่าไม่รู้จะทำหรือไม่ทำไม่อยากที่จะทำเขาจะแซงหน้าคุณ เขาจะตัดสินใจก่อนคุณเจออย่างนี้มาหลายคู่มากๆไม่ว่าจะเป็นคู่สามีภรรยาคู่เพื่อนคู่ผู้ร่วมลงทุนพี่น้องอะไรแล้วแต่ พามาเพราะผมมีโปรโมชั่นแพ็คคู่ให้ ลดลงอีกหลายบาท8-9 ตุลา65เป็นรุ่นที่เท่าไหร่ครับ8-9 ตุลา
รุ่นที่20 30
30แล้วครับผมเป็นรุ่นที่30แล้ว Super VP Course สอนใหม่สร้างบ้านให้ขายดีแบบสัมมนาสด จองมาได้นะครับรีบจองสิทธิ์มาได้เพราะมันจะเต็มเร็วมากๆฝากด้วยครับผมขอบคุณมากๆนะครับส่วนใครที่สนใจคอร์สออนไลน์โปรวันเกิดเจรถก็ถามมาได้ 0980100393 0980100
393
เบอร์เจรถไลน์เจรถเบอร์นี้น้องบอสสวัสดีครับผ
สวัสดีครับ
ม เช้านี้ไปกินอะไรกันดี ยอดฮิตคือ
ลำดวน
<laughs> ยอดนิยมนะครับเป็นกะเพราเจ้าดังในเมืองโคราชขายดีมากๆโฟกัสที่กะเพราอย่างเดียว เด็ดเลย ทุกๆคนในครอบครัวเราบอกว่าชอบเพื่อนน้องบอสก็มากินก็ชอบ นะครับเสียผู้ร่วมลงทุนเรา มาจากหาดใหญ่มากินก็ชอบ นะครับว่างๆเชิญได้นะครับผมขอบคุณคุณเบนซ์นะครับทักทายกันโอเคขอบคุณคุณพรานชัยแชร์ให้ด้วยขอบคุณมากๆฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมเช้านี้เดินทางต่อไป <coughs> ไหนๆก็ไม่พร้อมอยู่แล้วก็ลงมือทำทั้งๆที่ไม่พร้อมนี่แหละครับ แบรนด์หนังหน้าคือเวอร์ชั่นที่ไม่มีใครมาก๊อปปี้เราได้ อย่าปล่อยมือจากความฝันของตัวเองการสร้างบ้านขายเริ่มจากหนึ่งหลังก็ได้ผมโค้ชเดี่ยว สวัสดีครับบ๊ายบาย